ภายในจังหวัดนะคะ ก็ให้มายื่นฝึกอบรมกับสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานนะคะ ให้ได้ตาม มาตรฐานคือร้อยละเจ็ดสิบก็จะได้รับเงินสนับสนุนจากสำนักงานและกรมพัฒนาค่ะ
มาสนับสนุนกิจการของบริษัทต้องไปพัฒนาให้พนักงานตรงนั้น
ก็ค่ะก็ทำตามนโยบายของสำนักงานทำตาม ก็ทำตามนโยบายของสำนักงานทำตาม
นั้น
กฎหมายที่กำหนดอยู่แล้วค่ะบริษัทนะคะ
ครับ ก็ยินดีด้วยแล้วขอบคุณว่างๆจะไปเยี่ยมที่บริษัทนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะได้ค่ะยินดีค่ะ
เดี๋ยวหมดให้หมดไอ้ตัวพวกนี้ไปก่อนให้บริษัทเข้าที่เข้าทางนะครับก็ขอให้
ได้ ค่ะ ได้ค่ะก็น่าจะประมาณเดือนกว่าๆนะคะมั้ง
ขอให้ท่านโชคดีนะครับแล้วก็บริษัทเจริญก้าวหน้าครับคุณบริษัทเวสโคสนะครับที่ได้ให้การสนับสนุนกิจเขาเรียกว่าภารกิจของสำนักงานพัฒนาฝีมืองานกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับในการฝึกอบรมพนักงานนะครับได้มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้ก็เป็นการ เรียกว่าบูรณาการ จากนี้สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานยังให้เงินช่วยเหลือหรืออุดหนุนแก่สถานประกอบการหรือบริษัทนะครับที่ ตั้งเป็นศูนย์ทดสอบโดยการจัดทำมาตรฐานฝีมือแรงงานหรือมาตรฐานเฉพาะตามมาตรา ยี่สิบหก ครับ จะได้รับเงินอุดหนุนในอัตราสาขาละ หนึ่งหมื่น บาทครับ อันนี้ต้องขอเรียนเชิญบริษัทนะครับที่มีความพร้อมหรือมีความสนใจร่วมกันพัฒนาฝีมือแรงงานให้กับลูกจ้างในสถานประกอบการ พัฒนาฝีมือแรงงานใครขอเชิญชวนบริษัทหรือสถานประกอบการที่มีลูกจ้างตั้งแต่ หนึ่งร้อย คนขึ้นไปนะครับ พัฒนาลูกจ้างในสถานประกอบการให้ได้ ร้อยละ เจ็ดสิบ ขึ้นไปจะได้รับเงินอุดหนุนหรือว่าช่วยเหลือในอัตราคนละ สองร้อย บาทต่อคนนะครับ